ลาไหมครับ
ไม่ใช่เสียชีวิตเพราะว่าถูกตัดไฟไฟถูกตัดไปประมาณ1 ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
ตอนที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่ไม่มีไฟที่สุดก็คือ ไป สืบหาข้อเท็จจริง เกิดเหตุเพราะ การไปตัดไฟหรือเปล่าคือเราต้องแยกแยะเป็นเรื่องๆนะไอ้คนที่ เกิดไม่ได้จ่ายคือถ้าเกิดจ่ายค่าไฟยังไงก็ไปตัดก็ไม่ได้
อืม
อันนี้ มันก็มีกฎระเบียบใช่ไหมว่าถ้าค้างค่าไฟ กี่เดือนกี่เดือนนะครับมี แจ้งเตือนแล้ว มันก็ต้องเป็นไปตามระเบียบ นะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวรอผมได้สั่งการให้ทาง ท่าน ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำรายงานโดยละเอียดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้มีการขีดกรอบระยะเวลาไหมครับ
แต่ไม่ใช่เสียชีวิตเพราะว่าถูกตัดไฟ
อืม
นะ ไฟถูกตัดไปประมาณ
วันที่1 ก็9 โมง
1 ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว พอเราทราบเรื่อง
เสียชีวิตวัน
ว่า มันมีเหตุจำเป็นแล้วก็มีคนไปจ่ายค่าไฟเขาก็ กลับมา ต่อไฟให้ นะครับแล้วก็ เพราะฉะนั้นตอนที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่ไม่มีไฟ
แต่ตอนเขาบอกว่าคือ เครื่องช่วยหายใจเราก็ต้องใช้ไฟแต่ว่า
คือตอนนี้เขาบอกอย่างเดียว ดีที่สุดก็คือ ไป สืบหาข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าระเบียบราชการและทุกอย่างมันก็ต้องมี
โอเคครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ